เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรและผู้มีจิตศรัทธานะคะร่วมรำถวายในขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานการแข่งขันเรือยาวประเพณีขึ้นโขนชิงธงจังหวัดชุมพรณคลองในหลวงหัววังพนังตัก ในปีนี้พิเศษค่ะเรามีการรำถวายกันในขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานด้วยให้พี่แอนพาไปสัมภาษณ์กันดีกว่าว่า
ที่มาที่ไปของการรำชุดนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรน้องปุ้ยนะคะให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรเราเนี่ยได้รับทราบกัน
ค่ะ
ว่าตั้งใจขนาดไหนที่ให้มีการรำชุดนี้ขึ้นมาและเป็นชุดแรก ที่แรกของจังหวัดชุมพรในปีนี้ด้วย
ทั้งประวัติศาสตร์เลยรวมไปถึงเพลงด้วยนะคะไปกันเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
มาลายหายชี
สวัสดีค่ะ
ขอแยกตัวสักแป๊บค่ะ
ขออนุญาตแยกตัว
มาค่ะ
ค่ะ
กำลังซ้อมอยู่เลยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะผอ.คะ การรำชุดนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็คือว่าเมื่ออบจ.ชุมพรนะคะได้หนองใหญ่มาดูแลนะคะแล้วเรามองว่า ในส่วนของเราอะค่ะที่เป็นผู้หญิงว่างั้นเถอะนะผู้หญิงเนี่ยทำยังไงทำให้ พ่อหลวงเนี่ยของเราชาวชุมพรเนี่ยค่ะไม่ถูกลืมแล้วก็เด็กๆรุ่นหลังเนี่ยจะได้มีการพูดเล่าถึงพ่อไปเรื่อยๆ ก็คิดมาว่าเรื่องการรำเนี่ยมันสามารถส่งต่อได้นะคะก็เลยเป็นการเชิญชวนให้ชาวชุมพรค่ะรำถวายพ่อหลวงบนฟ้านะคะให้ท่านได้เห็นเรา นะคะอีกอย่างหนึ่ง มีความคิดว่าหากเรามีการรำเด็กๆเห็นว่าเอ๊ะ YouTube ทำไมเชิญชวนมารำอะไรเหรอให้พ่อหลวงยังไงเด็กจะมีการสืบค้นเรื่องของหนองใหญ่ มันจะเป็นการเล่าเรื่องต่อโดยธรรมชาติ
ค่ะ
เป็นการไม่บังคับโดยปริยายด้วยเลยประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือความเป็นมาของการรำในชุดนี้
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่นำเรียนค่ะว่าปีนี้เราเป็นการเชิญชวนนะคะเป็นปีแรกที่ทางท่านผอ.สุกฤตา ธเดชานนท์นะผอ.กองการท่องเที่ยวเนี่ยได้มีแนวคิดในการรำเพื่อถวายให้กับพ่อหลวงร.9ของเราเพลงก็เป็นเพลงที่แต่งขึ้นใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราแต่งขึ้นใหม่เลยค่ะเกี่ยวกับเพลงของหนองใหญ่เลยนะคะและซึ่งกะว่าจะเป็นเพลงที่ประจำของการแข่งขันเรือยาวด้วยเลยค่ะเราตั้งใจจะให้ชาวชุมพรนั้นจะต้องมีการพูดถึงพ่อ อย่างน้อยๆปีหนึ่งก็คือ1ครั้งในการแข่งขันเรือยาวนะคะซึ่งท่านนายกโต้งเนี่ยเป็นผู้ดำริขึ้นมาเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งขนาดว่าปีนี้เป็นปีแรกนะคะและเราใช้เวลาในการฝึกซ้อมเนี่ย สั้นๆมากเลยทีเดียวนะคะแต่ว่ามีนางรำแม่ๆนางรำจากหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังสตรีนะคะในหลายพื้นที่ของอบจ.ชุมพรเราเข้าร่วมครั้งนี้เนี่ยตอนนี้ประมาณ200กว่าคนแล้วนะคะท่านผอ.ซึ่งหนึ่งในนั้นนางรำก็คือทางท่านผอ.นุ้ยของเรานะคะก็จะร่วมรำกับพวกเราด้วยแล้วก็วันนี้ก็มาฝึกซ้อมนะคะน้องๆจากอบจ.ชุมพร
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีข้าราชการของอบจ.ชุมพรด้วยนะที่มารำนะคะค่ะ
ค่ะ
เอาละ
เราคิดว่า เรื่องของพ่อเนี่ยค่ะ ทุกคนอยากทำอะไรทำได้เลยแต่เรา เป็นสตรีเนาะพลังหนึ่งที่ทำให้ เรื่องของพ่อได้มีการกล่าวต่อก็คือเอาเรื่องนี้มาบวกผสานก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะนอกเหนือจากผอ.แล้วนะคะพี่แอนก็รำด้วยเดี๋ยวเราปล่อยให้ทั้งคู่ไปซ้อมรำกันค่ะ
ด้วยน้ำพระทัยพระองค์ท่าน แก้มลิงเก็บน้ำไว้ยามแล้งยามฝนฟ้ารุนแรงยังมีแหล่งระบายน้ำเกษตรดีมีพืชผลเพราะมีน้ำพระทัยทรงห่วงใยชาวประชาชุมพร แก้มลิงเก็บน้ำไว้ยามแล้งยามฝนฟ้ารุนแรงมีน้องใหญ่ ระบายน้ำ เกษตรดีมีพืชผลเพราะมีน้ำพระทัยทรงห่วงใยชาวประชา ชุมพรมีสุขสันต์ ชาวชุมพรพร้อมใจถวายราชเบื้องพระบาทองค์ภูมินทร์ทินสยามพระองค์ทรงงานหนักทั่วเขตคาม
มาร่วมรำถวายแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อในหลวงรัชกาลที่
ตามบรรเทาทุกข์ โครงการน้องใหญ่ทรงดำริ
9 ที่มีต่อโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพร
พื้นที่น้ำท่วมขัง
ติดตามท่ารำผ่านทางช่องทาง YouTube Channel องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรและที่แฟนเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรกันค่ะ
เปลี่ยนทุกข์เปลี่ยนภัยแล้งเป็นพลัง ทรงฟังความทุกข์ร้อนของถวยราชพวกเราชาวชุมพรทุกหมู่เหล่า เถิดปกเกล้าเนื้อหัวของปวงราช ที่พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยตลอดมา ก็เพื่อเราชาวประชาอยู่กินดี จะสืบสานงานต่อที่พ่อให้ ด้วยหัวใจของเราทุกเวลา ทำรงความร่มเย็นปวงประชา จะรักษาสืบสานพ่อตลอดไป